เหตุผลที่ไม่ใช้เพราะว่าถ้าผมใช้ไนกี้ผมใช้ FBT ผมใช้แกนสปอร์ตหรือผมใช้ Adidas หรือ Umbro หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมต้องทำให้แฟนบอลผมต้องจ่ายแพงขึ้นไม่ต่ำกว่า300 บาทต่อตัว ผมไม่ทำร้ายแฟนบอลผม แล้วเสื้อที่ผมทำขึ้นมาขายให้กับแฟนบอล คุณภาพเดียวกันมาตรฐานเดียวกันราคาถูกกว่า นี่คือสิ่งที่สโมสรควรจะต้องคิดถึงแฟนบอลไม่ใช่ เขาเป็นแฟนบอลทั้งฤดูกาลทำงานเหนื่อยเกือบตายต้องเอาเงินไปซื้อบัตรไปดูนั่งรถไปเชียร์แหกปากตะโกน100 กว่านาที นะแล้วก็ยังไปฟันหัวเขาด้วยราคาเสื้ออีก ระหว่างแฟนบอล กับสปอนเซอร์คุณต้องฟันสปอนเซอร์ดิคุณอย่าฟันแฟนบอล วันนี้คุณบอกว่าโอ้ไนกี้เท่น่าดูเลย แต่เท่นี่โทษทีนะครับค่าข้าวแฟนบอลใน3 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ เสื้อบุรีรัมย์วันนี้540 บาท ไปซื้อเสื้อสโมสรอื่นในไทยพรีเมียร์ลีกที่เป็นไนกี้จ่าย1,000 กว่า ไอ้เงิน400 กว่าบาทเนี่ยกินได้3 วันนะ มันต้องคิดถึงแฟนบอลนะไม่ใช่แบบโอ้โหทำทีมจะฟันแฟนอย่างเดียวมันไม่ควรจะฟันแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ย รักษาแฟนบอล นะครับบุรีรัมย์อยู่กับแฟนบอลแคร์ความรู้สึกของแฟนบอลและพยายามทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนแฟนบอลแฟนบอลไม่ได้หวังแต่เพียงแค่ผลตอบแทนคือชัยชนะจากการแข่งขันทีมเป็นแชมป์เท่านั้นแต่ น้ำใจที่เราควรจะมีให้กับแฟนบอลเป็นเรื่องที่ต้องทำอันนี้บางทีก็ต้องขออนุญาตนะครับบางทีก็ แฟนในเว็บเพจนะครับก็ มีทั้ง A license Pro license เยอะแยะไปหมดเลยนะครับคอมเมนต์อย่างงุ่นอย่างนี้คือ ไม่มีใครรักทีมมากกว่าเจ้าของทีมหรอกนะครับไม่มีใครอยากให้ทีมเป็นแชมป์ชนะมากเท่ากับเจ้าของทีมหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารักบุรีรัมย์ขอให้เชื่อใจผม นะครับ